ทั่วโลกรุมประณาม เลือกตั้งกัมพูชา อเมริกาเอาจริง ตัดหางปล่อยวัด ขึ้นแบล็คลิสต์วีซ่า ตัดงบความช่วยเหลือทันที นายฮุนเซนรีบลาออก ดันลูกชายนั่งนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว เป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกกล่าวถึงในสื่อต่างประเทศทั่วโลกเลยนะครับ กับการเลือกตั้งของกัมพูชาที่จบลงไปเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจบ แต่ดราม่ายังไม่จบนะครับ อีกทั้งนานาชาติยังทำท่าจะทวีคูณ มาตรการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจัดการกับนายฮุนเซนและพรรคพวก ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันจะส่งผลไปถึงชาวบ้านชาวเขมรทั้งประเทศอย่างเลี่ยงไม่ได้ และอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นเจอวิกฤตใหญ่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งได้เลยทีเดียว เริ่มจากสหรัฐอเมริกาก่อนละกันนะครับ ที่ได้ออกมาประกาศล่วงหน้าแล้วว่าจะออกกฎหมายยึดทรัพย์นายฮุนเซนและพรรคพวก ซึ่งณตอนนั้นที่เรานำเสนอข่าวนี้ก็คิดในใจว่าคงไม่ได้แปลว่าจะผ่านสภาคองเกรสได้ในเร็ววันนี้หรอกมั้ง เพราะทุกอย่างมันมีขั้นตอนและใช้เวลาในการพิจารณา แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อหลังจากจบเลือกตั้งปุ๊บสหรัฐก็ออกมาตรการคว่ำบาตรกัมพูชามาในวันนั้นทันทีเลย โดยนายแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้เป็นผู้ออกมาประกาศในเรื่องนี้ว่าอเมริกาได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรต่อกัมพูชาโดยเริ่มจากขั้นแรกคือการขึ้นแบล็คลิสต์วีซ่ากับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการทำลายระบอบประชาธิปไตยซึ่งทางการสหรัฐเนี่ยยังไม่เปิดเผยนะครับว่ามีใครบ้างที่โดนขึ้นแบล็คลิสต์ในครั้งนี้และมาตรการต่อมานะครับคือการระงับความช่วยเหลือด้านการเงินเพื่อตอบโต้รัฐบาลของนายฮุนเซนซึ่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ระบุว่าในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาอเมริกาเนี่ยได้มอบเงินให้ความช่วยเหลือแก่ชาวเขมรมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150,000 ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งนั่นเป็นเงินก้อนโตมากและเงินช่วยเหลือทั้งหมดนั้นกระจายไปสู่โครงการสำคัญสำหรับประชาชนทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องสุขภาพและความมั่นคงทางอาหารซึ่งก็ไม่แน่ว่าชาวเขมรจะรู้หรือไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศต่างบริจาคเงินช่วยเหลือให้กัมพูชาเยอะขนาดไหนและเงินเหล่านั้นไปถึงมือชาวบ้านตาดำๆจริงหรือไม่หรือไปเข้ากระเป๋าใครหมดเพราะเคยมีรายงานแฉออกมาว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมีการคอร์รัปชันสูงถึง 10% จากยอดตัวเลข GDP แต่ก็นั่นแหละครับเมื่อโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาประณามไปเรียบร้อยแล้วโฆษกพรรคของนายฮุนเซนก็ออกมาตอบโต้บ้างว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมได้อย่างไร ในเมื่อมีผู้สังเกตการณ์การเลือกตั้งจากหลายประเทศมาเฝ้าดูและทุกอย่างก็ผ่านไปได้แบบราบรื่นหนึ่งในนั้นก็คือเครือข่าย NGO ของจีนเพื่อการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศได้ออกมายกย่องการเลือกตั้งของกัมพูชาว่าเป็นการเลือกตั้งที่สงบสันติและโปร่งใสโดยยึดตามมาตรฐานสากลอีกทั้งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนยังได้ส่งข้อความแสดงความยินดีถึงนายกรัฐมนตรีฮุนเซนที่พรรคของเขาประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งสมัชชาแห่งชาติครั้งที่ 7 ได้อย่างแลนสไลด์แน่นอนครับว่ามีความเห็นจากนักวิเคราะห์ทางการเมืองกัมพูชาเจ้าประจำออกมาโต้กลับไปว่าก็จะไม่ให้เลือกตั้งมันสงบได้อย่างไรล่ะในเมื่อนายฮุนเซนเนี่ยเล่นขนทหารพร้อมอาวุธครบมือมาคุมการเลือกตั้งถึง 70,000 คนแถมยังไล่จับผู้ประท้วงไปขังไว้จนหมดแล้วอีกทั้งยังยุบพรรคฝ่ายค้านไปแล้วแล้วมันจะมีใครหน้าไหนมาแข่งกับคุณล่ะ โดยนายคิมศกได้แถลงผ่านสื่อเรดิโอฟรีเอเชียว่าชาวเขมรจะรู้ไหมว่ากัมพูชากำลังจะสูญเสียรายได้ทางเศรษฐกิจจากสหรัฐและยุโรปแล้วยังจะมีประเทศอื่นที่ออกมาประณามเพิ่มอีกซึ่งล้วนแต่เป็นพันธมิตรกับฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสิ้นอาทิเช่นโฆษกสำนักงานกิจการต่างประเทศแห่งสหพันธรัฐเยอรมนีได้ออกมาแสดงความเสียใจที่พรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาไม่ได้รับอนุญาตให้ลงสมัครรับเลือกตั้งรวมทั้งการจับตัวแกนนำและการสั่งปิดสื่อในกัมพูชาอีกทั้งประเทศแคนาดาได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองทั้งหมดส่วนทางด้านสหราชอาณาจักรนะครับมองว่าการเลือกตั้งในกัมพูชานั้นไม่เสรีและยุติธรรมเอาเสียเลยและทางด้านประเทศลูกพี่อย่างฝรั่งเศสก็มีซีนออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัวสมาชิกฝ่ายค้านที่ถูกคุมขังทั้งหมดอย่างเร่งด่วน รวมทั้งสหภาพยุโรปที่กำลังพิจารณามาตรการบางอย่างหลังจากที่ได้ระงับสิทธิพิเศษด้านภาษีสินค้านำเข้าจากกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้ว คำถามคือทำไมการเลือกตั้งในกัมพูชาเนี่ยถึงมีความสำคัญขนาดที่หลายประเทศออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน นั่นก็เพราะว่าที่ผ่านมากัมพูชาแสดงตัวว่าเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาตลอด ซึ่งชาวเขมรเองก็ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนผ่านเงินบริจาคต่างๆ ปีหนึ่งเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์ แล้วทำไมกัมพูชาถึงแสดงทีท่าเหมือนจะไม่ใส่ใจกับการคว่ำบาตรของทางการสหรัฐเลยล่ะ นั่นก็เพราะว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อปี 2560 ในตอนที่นายฮุนเซนจัดการเลือกตั้ง ซึ่งสถานการณ์ก็เหมือนกับตอนนี้เป๊ะๆเลยล่ะครับ คือยุบพรรคฝ่ายค้านไล่จับฝ่ายตรงข้ามขังคุก แล้วทางการสหรัฐก็ได้ออกมาประกาศงดความช่วยเหลือทางการเงินทุกอย่าง จึงทำให้นายฮุนเซนณตอนนั้นนะครับ หันไปขอความช่วยเหลือจากจีนในทันทีซึ่งเรื่องที่กัมพูชาหันไปซบจีนนี่แหละครับ ที่ทำให้สหรัฐอเมริกายิ่งจับตามองเข้าไปอีก เนื่องจากล่าสุดมีรายงานข่าวถึงภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทธุรกิจ Black Sky ของสหรัฐว่าการที่ท่าเรือเรียมของกัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากจีนนั้นถูกมองว่าเป็นความท้าทายต่ออิทธิพลของกองทัพเรือสหรัฐในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแน่นอนครับว่านี่เป็นการดึงสงครามเข้าสู่อาเซียน และถ้าว่ากันตามตรงแล้วนะครับ เราเนี่ยควรวางตัวเป็นกลางที่สุด ถ้าจีนกับอเมริการบกันขึ้นมาจริงๆ และจากเรื่องกัมพูชาให้จีนช่วยสร้างท่าเรือน้ำลึกนี่แหละครับทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของสหรัฐออกมาอ้างว่าท่าเรือเรียมสามารถรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินหนักได้และกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ระบุว่าเมื่อท่าเรือเรียมของกัมพูชาสร้างเสร็จจะทำให้อิทธิพลของกองทัพจีนในภูมิภาคนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากจีนมีกองเรือขนาดใหญ่กว่าของอเมริกา และมุมมองของจีนต่อกัมพูชาในฐานะประเทศฐานก็เป็นกลยุทธ์ในการเพิ่มอิทธิพลในระดับภูมิภาคเพื่อต่อต้านสหรัฐโดยเฉพาะเหนือทะเลจีนใต้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐเปิดเผยมาแล้วว่าหากเกิดสงครามระหว่างอเมริกากับประเทศจีน เป้าหมายการทิ้งระเบิดของสหรัฐจะไม่ได้อยู่ในทะเลจีนใต้ แต่เป็นที่ตั้งฐานทัพของกัมพูชา และที่มันน่าห่วงก็ตรงที่มันห่างจากประเทศไทยเลยจังหวัดตราดไปนิดเดียวเอง ทำให้นายอุนซัมอานเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากพรรคกู้ชาติที่ถูกยุบพรรคไปแล้วนะครับได้ออกมาวิจารณ์ว่าเขากังวลว่าทรัพยากรธรรมชาติของกัมพูชาจะถูกกลืนโดยบริษัทจีนบางแห่งและนั่นจะทำให้ชาวเขมรตกงานมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังกังวลว่าประเทศจีนจะใช้กัมพูชาเป็นฐานในการขยายอำนาจในโลกทั้งทางเศรษฐกิจและทางทหารเพื่อแข่งขันกับสหรัฐ แน่นอนครับว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธเรื่องที่จีนจะเข้าไปใช้ฐานทัพเรือนี้มาตลอดและอ้างว่าเราปรับปรุงเพื่อใช้ในการป้องกันประเทศเราเองเท่านั้นแต่ก็อย่างที่บอกล่ะครับว่าไม่มีใครเชื่อเพราะกัมพูชาจะสร้างท่าเรือน้ำลึกพอที่จะเอาเรือบรรทุกเครื่องบินแล่นไปเทียบทำไมในเมื่อประเทศตัวเองไม่มีเรือแบบนั้นสักลำจึงทำให้การที่สหรัฐและประเทศพันธมิตรด้านประชาธิปไตยออกมากดดันประเทศกัมพูชานั้นเป็นการสร้างแรงกดดันผ่านไปถึงประเทศจีนและนั่นก็เป็นเพียงมาตรการขั้นแรกเท่านั้นนะครับทางอเมริกายังมีกฎหมายที่รอพิจารณาเพื่อยึดทรัพย์นายฮุนเซนกับพรรคพวกอยู่อีกอย่างไรก็ตามยังมีชาวกัมพูชาอีกหลายต่อหลายคนที่ไม่พอใจกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ซึ่งส่วนใหญ่จะลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศได้พากันออกมาประท้วงกันยกใหญ่อาทิเช่นเยาวชนชาวเขมรที่อาศัยและทำงานในเกาหลีใต้แม้กระทั่งแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยก็ได้ออกมารวมตัวประท้วงเช่นกันแต่ชาวเขมรในประเทศกลับทำได้เพียงไปเลือกตั้งแล้วกาให้เป็นบัตรเสียเท่านั้นซึ่งนั่นก็ไม่สามารถทำอะไรนายฮุนเซนได้ และจากการที่มีชาวกัมพูชาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากมายขนาดนี้นะครับทำให้นายฮุนเซนโอว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีชาวเขมรออกมาใช้สิทธิ์เยอะที่สุดเท่าที่เคยจัดการเลือกตั้งมาเลยทีเดียวและนั่นทำให้พรรคของเขาชนะอย่างถล่มทลายได้ไปถึง120ที่นั่งและเขาจะทำให้ลูกชายของเขาหรือนายฮุนมาเน็ตขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาภายใน5สัปดาห์หลังจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าหรือการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นการถ่ายโอนอำนาจจากพ่อสู่ลูกเพราะแม้แต่พลเอกเตียบันก็ส่งลูกชายรับช่วงต่อจากเขาเช่นกัน โดยหลังจากที่การเลือกตั้งจบลงไปไม่กี่วันนะครับนายฮุนเซนเนี่ยอยู่ๆก็ประกาศลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้กษัตริย์ของกัมพูชาจะทรงมีพระราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นั่นก็คือนายฮุนมาเน็ตลูกชายของนายฮุนเซนภายใน3สัปดาห์ต่อจากนี้อย่างแน่นอนทำให้นายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศได้ออกมาประณามแผนการสืบทอดอำนาจจากพ่อสู่ลูกของนายฮุนเซนว่านายฮุนเซนเนี่ยคิดไปแล้วว่าประเทศกัมพูชาเป็นของเขาเขาจะทำยังไงก็ได้อีกทั้งนายฮุนเซนไม่สามารถปล่อยอำนาจทางการเมืองให้เป็นของผู้อื่นได้เพราะเขากลัวว่าตัวเขาเองและคนในตระกูลจะถูกเช็คบิลย้อนหลังโดยนายสมรังสียังได้ประกาศที่หน้าแฟนเพจของเขาอีกด้วยว่าจะเข้ามาร่วมงานแถลงข่าวถึงเรื่องการเลือกตั้งที่จอมปลอมในครั้งนี้ที่กรุงเทพในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็น่าติดตามดูกันตอนต่อไปนะครับว่านายสมรังสีจะมาแถลงข่าวที่ประเทศไทยจริงหรือไม่เพราะนายฮุนเซนเคยประกาศไว้แล้วว่าถ้านายสมรังสีจะเดินทางเข้าประเทศกัมพูชาผ่านชายแดนไทยเขาจะเอาจรวด BM-21 มารอยิงอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาและถ้าประเทศไทยปล่อยให้นายสมรังสีใช้ดินแดนไทยเพื่อแทรกแซงปลุกปั่นชาวเขมรนายฮุนเซนเนี่ยได้เคยขู่ไว้แล้วว่าประเทศไทยจะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไปส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต